สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT STUDIO นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าผู้คนรู้สึกยังไงเมื่อได้ยินชื่อคุณพักนี้ ไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำรับนี้กันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่า ผู้คนเขารู้สึกยังไง เมื่อได้ยินชื่อของคุณเขาพักนี้ พลังงานส่วนใหญ่ รู้สึกยังไง ดีใจ เกรงใจ มีความสุข หรือว่าหวาดกลัว สบายใจหรือเปล่า สบายดีหรือเปล่า รู้สึกยังไง รู้สึกแบบพร้อมร่วมหัวจมท้ายอ่ะ ไปด้วย อยากมีส่วนร่วม ไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายให้เรานะ เราขอได้ไปกับเธอก็พอแล้ว เดี๋ยวเราออกเอง มีรู้สึกเสียดายคิดถึงเสียใจด้วย แอบเศร้า โอ้มีแอบ อิจฉานิดๆ แต่ไม่ใช่ริษยาเนาะทุกคน เราต้องมีดีสิเขาถึงแอบอิจฉาเรานิดๆนะ มันเป็นอาการอย่างหนึ่งของมนุษย์นะทุกคน แต่ส่วนใหญ่แล้ว รู้สึก ไม่แทบไม่น่าเชื่อเลย มันต้องมีอะไรบางอย่างในตัวคุณ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า ว้าว เหนือธรรมชาติ ไม่น่าเชื่อ หรือว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ว่ามันมีพลังงานอิจฉาอยู่ แอบอิจฉานิดๆเนี่ย เศร้าจังเลย แอบร้องไห้อะ คุณเพิ่งไปรับมรดกพื้นที่กว้างมาหรือว่า พื้นที่คุณกว้างใหญ่ไพศาลจนน่าอิจฉา แต่มันก็จะมีจำนวนพลังงานที่ ไม่ได้อิจฉาคุณนะ อันนี้ก็คืออยากไปด้วยไปไหนไปด้วยนะคะ ทำอะไรทำด้วยนะก็จะมีฝั่งขาวและฝั่งเทานะไม่ถึงขนาดฝั่งดำ ฝั่งขาวและฝั่งเทาเนี่ย รู้สึกแตกต่างกัน มันจะมีพลังงาน ที่แบบ ในกลุ่มลับก็มีนะไอ้จะแบ่งเป็น3กลุ่มเนาะกลุ่มที่ รู้สึกอยากไปไหนไปด้วยอยากทำอะไรทำด้วยนะคะ พรรคพวกเดียวกันอันนี้น่าจะเป็นแม้จะทะเลาะกันแม้จะไม่เข้าใจกันยังไงก็ปรับความเข้าใจได้เหมือน ลิ้นกับฟันอันเนี้ยจะเป็นพลังงานแบบยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ อีกฝั่งนึงเนี่ยไอ้ไม่แน่ใจว่าเคยทะเลาะเบาะแว้งกันไหมแต่แบบ แอบจะ อิจฉาลับหลังอะไรเงี้ยมันเป็นอาการของคนนะคะเราไม่ได้ไปรังเกียจรังงอนเขาเนาะมันเป็นพลังงานที่เขาไม่ได้ริษยาเราหรือว่าแค้นอาฆาตหรือประทุษร้ายเราก็ดีแล้วเนาะ เขาพยายามข่มจิตข่มใจตัวเองคือประมาณว่าพลังงานของคุณมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขารู้สึก ไม่คาดคิดอะว่าคุณจะมาได้ถึงวันนี้อะ หรือไม่คาดคิดว่าคุณจะทำได้คุณอาจจะเมื่อก่อนอยู่เมืองใหญ่เมืองหลวงนะทำงาน ในบริษัทที่แบบต้องแต่งตัวดีฮะเล็บนี่สปาตลอดตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยดูดีมากแต่คุณพอ <coughs> กลับถิ่นฐานบ้านเกิดเนี่ยมีที่ทางเยอะหรือทำเลือกสวนไร่นาแปลงร่างเลยนะคะเป็นอีกคนนึงเลยเขารู้สึกว่าอุ้ยเหลือเชื่อ ไม่คิดว่าจะทำได้ อย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็จะทรงๆนี้ทีนี้พลังงานกลุ่มที่3ก็คือว่าอันนี้จะ มาในด้านของ เหมือนลูกระเบิดอยู่ในหัวอกเขาอะคุณ แต่เป็นกลุ่มที่แบบ อันนี้นินทาลับๆนะไม่ให้คุณรู้นะคะเตรียมเหมือนจะเป็นพลังงานที่เตรียมซ้ำนะถ้าเกิดล้มเมื่อไหร่เตรียมเลยนะคะแต่จะทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะเพราะพลังงานของคุณเนี่ยก็เป็นพลังงานของ นักบวชเป็นพลังงานของมาในแนวเหนือธรรมชาติเช่นกัน แต่ผู้คนที่อยากที่จะซ้ำเราหรืออะไรอย่างเงี้ยไอขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ <coughs> ถ้าเราแบบ ปฏิบัติภาวนานะเราก็ไปไกลจากเขาเหมือนจรวดนะต่อให้เราล้มเขาก็ตามเรามาเหยียบเราไม่ทันหรอกนะ <coughs> <coughs> สามกลุ่ม รู้สึกยังไงเมื่อได้ยินคุณ เมื่อได้ยินชื่อคุณในพักนี้คุณต้องมีดีสิ พลังงานผู้ที่ <coughs> คอยเหมือนนินทาเราเนี่ยนะกับพลังงานผู้ที่มีความอิจฉาเนี่ยคนละพลังงานกัน พลังงาน <coughs> ที่ <coughs> อยากที่จะนินทาเนี่ยมันเหมือนกับเขาดื่มยาพิษ <coughs> ดื่มยาพิษแต่ก็แอบหวังให้เราล้มอ่ะ ใครจะตายล่ะทีนี้เขาหรือคุณ <laughs> เขาหรือคุณที่จะต้องไปล้างท้องนะคะนั่นคิดลองคิดดูนะคะดังนั้นเราไม่ต้องไปใส่ใจ จะเป็นพลังงานอิจฉาหรือพลังงานนินทาก็ตามเปรียบเสมือนเขากำลังดื่มยาพิษอยู่นะมีลูกระเบิดอยู่ในใจมียาพิษอยู่ในร่างกายแต่ก็แอบคาดหวังให้คนอื่นตายนะคะทั้งที่ตัวเองก็ดื่มยาพิษนะคิดแบบนี้แสดงว่าเราต้องไม่ธรรมดาแน่ๆแหละนะ ไพ่สำหรับนี้ผู้คนรู้สึกยังไงเมื่อได้ยินชื่อคุณพักนี้ มาอีกแล้ว ไพ่ใบนี้ออกมาบ่อยมากเลย แนวคิดของคุณความคิด การที่ <coughs> คุณ วางตัวก็ได้นะ วางตัว เข้ากับใครก็ได้ มีความคิดมีทัศนคติที่เข้าร่วมกลุ่มกับใครก็ได้ดังนั้นไม่จำเป็นว่าจะเป็นพวกที่มีความขาวความเทาหรือความ dark คุณจะ ให้ความเป็นตัวเองอะอยู่ในนั้น กล้าหาญไหมกล้าหาญนะคือไม่ต้องจำไม่คนกล้าหาญจะไม่นินทานะคะ คนกล้าหาญจะไม่อิจฉาใคร เขาจะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นเขาจะสุขมีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย ทีนี้พวกเขาก็ ยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงยังพ้นจากหลุมอิจฉาหลุมนินทาไม่ได้นะคะ แต่ว่าไอ้ฝั่งที่เขาอยากไปไหนไปด้วยเฮ้ยเราไปด้วยดีอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะมาในด้านของ สนุกสนานมากกว่าฝั่งนั้นน่าจะชอบนะคะเมื่อได้ยินชื่อคุณแล้วรู้สึกไปพวกเราเตรียมตัวระวังไป <laughs> ฝั่งนี้จะมีความครื้นเครงนะคะ ทำไมไอถึงอ่าน3พลังงาน ไพ่ออกมาเนี่ยไอแบ่งให้อย่างละ30 35% นะมันก็เลยเป็น3กลุ่มพลังงานมันไม่ได้มาเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแบบหนึ่งเดียว 99% อย่างเงี้ยทีเนี้ยไพ่มันออกมาแนวแบบ30 30 30อ่ะ35อะไร35อะไรเงี้ยคุณ แล้วทีเนี้ยสิ่งที่คุณเจอคุณอาจจะเจอจำเพาะจำพวกที่ครื้นเครงก็ได้หรือคุณอาจจะเจออย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมกันอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าต้องปรับตัวนะเวลาเข้าหาคุณอ่ะ ปรับตัวปรับสีหน้าท่าทางกลุ่มที่ครื้นเครงอ่ะไม่ปรับตัวเท่าไหร่หรอกเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่ากลุ่มนินทาและกลุ่มแอบอิจฉาเนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะในการสลับร่างสลับหน้าตาเพราะว่ากลัวคุณรู้ไงเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยถ้ารับไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องเจอกันไม่ต้องมาเปลืองพลังงาน จะดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาสร้างเวรสร้างกรรมด้วยกันอีกตัวคุณไม่ได้ไปสร้างเวรสร้างกรรมกับใครหรอกดูสบายๆดูผ่อนคลายด้วยซ้ำแต่เขาเองนะคะมาแล้วก็จุกเองเจ็บเอง เสียดแทงเองนะ ร้อนอยู่ข้างในนะคะมันจุกมันจะระเบิดอยู่ข้างในแล้วเนี่ย อีกฝั่งก็เสียใจเสียน้ำตา ไม่มีความสุขนะได้ยินคุณแล้วตั้งแต่อ่านไพ่ที่ว่าผู้คนรู้สึกยังไงเมื่อได้ยินชื่อคุณเนี่ยมีเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกที่แอบเสียใจเศร้าระทมขมขื่นนะมีความจุกอกอยู่ข้างในเพราะปกติอ่านมาแล้วแบบเจอแล้วรู้สึกแบบ ผู้คนเขารู้สึกเกรงใจ กลัวรู้สึกว่าต้อง active ต้องนู่นนี่นั่นอันนี้มาในแนวคุณน่าจะไปไกล กว่าเขาเยอะมากเลยนะ รอซ้ำนะ รอบางรอทิ้งระเบิดแล้วหนีไป จะทำได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงนะคะคุณระวังตัวดีนะแล้วเป็นพลังงานที่คนเราถ้ามีพลังงานเบาพลังงานปล่อยวางอะไรก็ตามที่เขาเคลื่องมาหาเราก็จะเหมือนกับเรามีกระจกใสครอบอยู่สิ่งนั้นมันก็จะไปโดนตัวเขาเองพวกเขายังไม่รู้พลังงานสะท้อนนะคะ คุณทำจิตใจให้บริสุทธิ์สงบไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมาลายหายสิ้นไปเองใครทำยังไงเขาได้รับอย่างนั้น แล้วมองว่าตัวคุณเองมีพลังงานของ เป็นผู้คล้ายๆกับโค้ชนะ คล้ายๆกับโค้ชเหมือนรู้นะรู้วิสัยใจคอของคนว่า เธอเหมาะกับสิ่งนี้เนาะแล้วก็ support เขาอันไหนที่ไม่ใช่คุณก็จะนิ่งๆให้เขาได้เรียนรู้ก่อนถ้าไม่ใช่จริงๆเขาก็คงเข้ามาหาคุณแหละเธอคิดว่าไงอย่างเงี้ยมาถามคุณ ทุกคนต้องมีประสบการณ์เป็นของตัวเอง คุณดูเป็นผู้ใหญ่นะเนี่ยคุณดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นผู้นำทางดูเป็นผู้รู้ทิศทางนะ ไม่ใช่ผู้ไร้ทิศทางผู้ไม่ใช่แค่รู้ทิศทางของตัวเองเท่านั้นนะเหมือนผู้ที่เข้าใจแผนที่นะคะ เข้าใจแผนที่ว่าไปยังไงถึงจะเป็นทางลัด แต่มันเป็นทางลัดที่ มัน ไม่ใช่ทางลัดจากคนอื่นย่อให้อะมันเป็นทางลัดอาจจะเป็นทางลัดใหม่ที่ตัวเองค้นพบค้นเจอเองอะ เป็นผู้ที่เข้าใจอ่ะเข้าใจมนุษย์เข้าใจมนุษยธรรมมีความอดทนอดกลั้นสูงแล้วก็มีไฟ ได้ภายใต้ความกดดันนะคะมีความอดทนสูงอยู่ได้อยู่ใน แม้จะเข้ากลุ่มกับกลุ่มที่ไม่ชอบตัวเองหรือว่ากลุ่มที่แบบ แอบนะคะแอบแฝงด้วยมีดจะแทงข้างหลังอะไรเนี้ยคุณก็เอาตัวรอดได้ อย่าล้มล่ะล้มหรือแทงหลังตัวเอง <laughs> ไม่รู้นะเนี่ย กะจะแทงหลังผู้อื่นนะ เหมือนคุณรู้ทันอ่ะ คุณรู้ทันดังนั้นเวลาเขาเข้าหาคุณเขาจะต้องเปลี่ยนสีหน้าเปลี่ยนสีนะคะเปลี่ยนสีหน้าท่าทางปรับตัวปรับสารเคมีในร่างกายอู้วุ่นวายนะคะวุ่นวายมาก เวลาที่เขาเจอคุณมันทำให้เขาร้อนๆหนาวๆเนาะ ด้วยตัวของคุณเองคนซื่อสัตย์ไงเห็นไหมเป็นคนซื่อสัตย์คนที่มีความสุจริตทำอะไรก็เวลาที่เรามีความสุจริตไม่มีความทุจริตแค่คำว่าสุจริตแค่คำว่าพูดจริงเนี่ยคนเขาก็กลัวแล้วนะไม่จำเป็นต้องมีอาวุธเพราะว่าเขาไม่ชอบและคนชอบโกหกอ่ะเขาไม่ชอบอยู่ใกล้คนพูดจริงเขากลัวว่าเราพูดอะไรออกไปแล้ว มันเขาไม่สามารถซ่อนได้อ่ะไม่สามารถที่จะแอบอิงอะไรไว้ข้างหลังได้เรารู้ทันเรารู้แล้วเราก็พูดบางทีพูดความจริงออกมาทำให้เขาอับอายอ่ะเขา ไม่ค่อยอยากจะเข้าใกล้เท่าไหร่ มันก็เป็นอาวุธอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ มาด้วยเจตนาดี อ่ะเรื่องโปรเจกต์นี่ต้องยกให้นี่เห็นไหมแสดงว่าต้องเป็นด้านพลังงานที่แบบไปไหนไปด้วยอะไรเงี้ยพรรคพวกเฮ้ยพวกกันอย่างเงี้ยค่ะ มีความน่าเชื่อถือนะคะ น่าเชื่อถือวางใจได้ปล่อย เชื่อใจนะคะปล่อยให้ทำอะไรได้คนเดียว เพราะว่าพวกเขาไว้ใจอ่ะในการวางแผนในการ create ผลงานทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ย คุณ เขารู้ว่าคุณไม่โกงไม่เอาเปรียบแล้วก็สิ่งบางที มันอาจจะเกินค่าแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณทำด้วยความหวังดีเหมือนกับว่าเราไปจองห้องจองที่พัก แต่ว่าราคามันสูงหน่อยนะอะไรเงี้ยแต่มันมีสระว่ายน้ำเขาก็รู้สึกอ่ะก็ยอมแบบแชร์กันมันอาจจะ ราคามันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยพวกเขาอาจจะคิดว่าราคามันต้องสูงแน่เลยแต่เผลอๆแล้วมันเป็นเอ้ยคุณเป็น member ราคามันลดลงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันเขาไว้ใจนะคะเขาไว้ใจว่าคุณคิดมาดีแล้วนะ สามพลังงานนะไอให้เนี่ยออกมาอยู่เนี่ย รู้สึกว่า ถ้าไม่อยากไปมีเรื่องด้วยเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าได้ดุหรือว่าได้ทำอะไรขึ้นมาจริงๆอะไม่พลาดเป้าแน่ๆไม่พลาดเป้าหรอก ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครคิดจะแหยมคุณใครคิดที่จะ ประทุษร้ายหรือจะรอเหยียบรอซ้ำอย่างเงี้ย ไม่ใช่ชาตินี้หรอกนะ <laughs> อย่าทำอย่าหาทำอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกได้ว่าอย่าหาทำแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณน่าจะเป็นคนที่แม่นเป้านะ ปามีดหรือเปล่านะยิงหนังกระติกอย่างเงี้ยอย่ามาขโมยมะม่วงนะ <laughs> รู้สึกว่าคุณทำอะไรก็ดูบรรลุเป้าหมายแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่คิดไม่ซื่อว่าคิดประทุษร้ายนะ ร่างกายทรัพย์สินอย่างเงี้ยไม่จบง่ายแน่ๆนะกับคุณเนี่ย ว่างสบายใจดีใจเย็นก็จริงแต่ว่า แต่ไม่ใช่คนที่จะ เล้าหรือทำอะไรแบบน่ารำคาญหรือทำแบบซ้ำๆแค่นั้นเอง ไม่ได้ไปเหมือนถ้าเกิดเป็นศัตรูกันนะหรือว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยคุณแบบโค่นครั้งเดียวแล้วต้องจบอ่ะ จะไม่ทำอะไรให้รำคาญตัวรำคาญใจเพราะว่าชอบอะไรที่มันสบายใจมากกว่า คนที่ชอบอะไรสบายใจเนี่ยจบครั้งเดียวนะหักคือถอนรากถอนโคนเลย ก็น่ากลัวนะ คิดว่าจะไม่มีซะแล้วเนี่ย สิ่งนี้หรือเปล่าที่ทำให้ ใครบางคนรู้สึกเจ็บใจหนักอึ้งจุกอยู่เนี่ยพอรู้สึกว่าสู้ยังไงก็ สู้ไม่ไหวอ่ะ อยากจะเอาชนะนะแต่ว่าทำไม่ได้สักทีเลยมีอาวุธอยู่ในมือมียาพิษอยู่ในมือนะว่าจะเทให้คุณนะแต่ว่าดื่มเอง <laughs> เผลอไปดื่มเอง ร้อนภายในนะเจ็บปวดเลยปัญญาก็มาแล้วทีนี้ เป็นผู้มีปัญญา <coughs> ใครคิดเป็นศัตรูแล้วคิดสั้นเลยนะนี่ ดูสง่างามดูทรงเครื่องเนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าใครจะมาหลอกง่ายๆนะจ๊ะ อย่าได้ให้ลำแพนนะ <laughs> สวยสง่าหล่อ คุณ ผู้หญิงผู้ชายก็จัดฝั่งเราเองนะคนที่มาดูนะคะ สลับเอาเอง เป็นตัวของตัวเองนะ ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้คือธรรมชาติที่สุดแล้วแหละธรรมชาติกว่านี้ก็พลาสติกละมันจะกลายเป็นพลาสติกเพราะว่ามันอยากที่จะเป็นธรรมชาติเกินไปอันนี้คือธรรมชาติที่สุดละ มันไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะความมีเป็นธรรมชาติในตัวของเราอะ ความรู้สึกของพวกเขาก็คือ คุณเป็นแรงบันดาลใจ ในความยืนอยู่ยังไงที่แบบสง่างามและทรงตัวได้ดีแม้จะมีอะไรมาสั่นคลอนก็ไม่หวั่นไหว ทีนี้มาถามไพ่ทาโร่หน่อยว่าผู้คนรู้สึกยังไงเมื่อได้ยินชื่อคุณพักนี้ จะมาสามพลังงานอีกไหม รู้สึก justice นะน่ากลัวอยู่นะ ทำอะไรต้องรอบคอบนะทำกับคุณอ่ะคุณเป็นคนแฟร์นะ อย่าไปเข้าข้างใครลำเอียงมากเกินไปนะคะ แต่จะเป็นแฟร์ในลักษณะที่ถ้าใครดูแลคุณมากกว่าคนอื่นคุณก็จะแฟร์กว่าคนนั้น แต่ไม่ใช่มาในแนวที่แบบเลียแข้งเลียขาคุณนะคุณจะดูว่าเขาเสี่ยงชีวิตทำเสี่ยงเวลาทำนะเหมือนคนทำโอทีอ่ะใครทำคนนั้นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้ในด้านกฎหมายนะ อย่านะมีเหตุเข้าใจในเหตุและปัจจัยว่าจะเกิดสิ่งนี้ นะปัจจัยเหตุผลนะเมื่อเหตุเป็นอย่างนี้ผลมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นคนที่เคลียร์สุดๆเลยแหละนะความรู้สึกของเขาเนี่ยพึ่งพาได้ เราเป็นคนที่มองเห็นอะไรที่บกพร่องได้ไวกว่าผู้อื่น อย่ามาตุกติกนะโอ้ ตรงกว่านี้ไม่มีอีกละคุณนะไม้บรรทัดเรียกพี่เลยเนี่ยทั้ง Justice ทั้ง Queen ดาบออกมาแต่ Strength ยังไม่ออกมานะถ้า Strength ออกมาเนี่ยเจอของแข็งเลย ของแข็งนะคุณไม่ใช่ของแข็ง เป็นคน ดุนะ แต่จะไม่แสดงแต่คำพูดจะไม่ดุแววตาจะไม่ดุแต่ว่า เขามองว่าดุคือความเข้มงวดความ ที่ จะไม่ถึงกับเป็นคนที่ไม่ลดลาวาศอกนะอันนั้นคือมุทะลุดันทุลังแต่ว่า จะได้กลิ่นหรือว่าจะมีเรดาร์จับอะไรที่มัน ผิดปกติอะได้ง่ายหูไวตาไวนะหูไวตาไวอย่างกับสับปะรดเลย แล้วก็มีสัญชาตญาณ รู้เลยว่าเอ้ยไปดูหน่อยซิไปเช็คห้องนั้นหน่อยซิเหมือนจะมี บุหรี่ดับหรือยังใครไปสูบบุหรี่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเกิดอัคคีเกิดไฟไหม้อะไรเงี้ยจะมีสัญชาตญาณนะอีกามาเลยเนี่ย จะ สัญชาตญาณพึ่งพาได้นะคะมีเซนส์นะมีเซนส์ก็กลัวกลัวอยู่นะ น่ากลัวอยู่ แล้วก็ว่ามันไปตามความจริงเลยว่าไปตามหน้างานเลย เข้าถึงธรรมชาติอะพลังงานแบบนี้ว่าไปตามธรรมชาติ ห้าถ้วย เป็นตัวของตัวเองนะคะซึ่งก็ทำให้เขารู้สึกเสียดายจังเลยบางที เสียดายอยากจะบางทีก็อยากจะชวนทะเลาะให้มากกว่านี้ให้นานกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้อย่างเงี้ยพูดลักษณะของควีนดาบคำพูดเนี่ยจะไม่รัวเนาะ เป็นประโยคสองประโยคสามประโยคนะแบ่งวรรคชัดเจนพูดสำเนียงชัด ภาษาที่พูดออกไปเคลียร์จบ ไม่มีหวานเสน่ห์อ่ะ อาจจะมีมุกบ้างแหละนะ เวลามีปล่อยมุกนี่ก็สนุกนะสนุกไม่แพ้ควีนไม้เลยเพราะว่านานๆปล่อยทีนะคะ ก็ทำให้เขารู้สึกอยากจะเรียนรู้อยากจะรู้อยากรู้อยากเห็นให้มากกว่านี้อยากจะชวนทะเลาะบางทีอ่ะแต่คุณจะเสียเวลาทะเลาะหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าชอบมีพื้นที่ส่วนตัวมากกว่าไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใคร คนเราอะถ้าเห็นพระอาทิตย์ก็หันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์สิจะหันหลังให้พระอาทิตย์ทำไม พระอาทิตย์ก็มานะคะ พลังงานสดใสนะคะแม้จะเป็นคนที่พูดไม่เยอะนะแต่ว่าพลังงานมันทำให้พวกเขารู้สึกมั่นใจนะเราต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่ๆเลยวันนี้เราจะต้องเดินทางไปนู่นนี่นั่นมีพลังงาน active อยู่ตลอดนะแล้วทำให้พวกเขามีพลังไปด้วยเลย เวลาที่คุณออกจากโหมดความเป็นส่วนตัวออกจากโซนนั้นมาเนี่ยรู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนความสนุกสนานมาเยือนพวกเขาเลยนะกองดนตรีปี่พาทย์มาเลยนะคะแต่พอเวลากลับเข้าโหมด เงียบสงบเนี่ยมันช่างตัดอารมณ์พวกเขาเหลือเกินเหมือนคนกำลังสนุกสนานร่าเริงหัวเราะอย่างเงี้ยมีคนมา สับคัดเอาท์ไฟดับอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ทำให้เขารู้สึกบางทีเขาเสียดายเหมือนกันนะอ้าวจบแล้วเหรออ้าวไฟดับ อันเนี้ยมันก็น่าจะเป็นพลังงาน5ถ้วยเนี่ยนะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงว่ามันเกี่ยวกับผู้ที่มีพลังงานเทาๆกับคุณไหม อ๋อไม่เกี่ยวค่ะพลังงานที่ออกมาเนี้ยส่วนใหญ่จะมาในด้านของผู้ที่มี พลังงานดีให้กับคุณนะคะ ไพ่ทาโร่ไม่ได้ออก พลังงานเนี่ย จะออกมาในลักษณะถ้าเกิดว่ากลุ่มที่ มีความอิจฉาหรืออยากที่จะรอซ้ำเติมนี่เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาปะทะหรอกเขาเกรงใจเขากลัว Justice กับ Queen ดาบอย่างที่ไอบอกไปนะนักแม่นธนูอะไรอย่างเงี้ย จะมีพลังงานแบบนี้คือเขาเหมือนกินยาพิษเองนะแล้วเขาก็หวังว่าคุณจะ ร่างกายคุณจะเสื่อมลงเสื่อมสมรรถภาพหรือว่าจะดับแน่ๆอนาถแน่ๆแต่จริงๆแล้วตัวเองกำลังฆ่าตัวเองอยู่นะ ทีนี้พลังงานตัวนี้น่าจะเป็นพลังงานของกลุ่มพลังงาน active นะคะ <laughs> เขาอยากสนุกสนานกับคุณนะคุณอาจจะมีมุกนู่นนี่นั่นแต่พอสับคัดเอาปุ๊บคือทุกคนต้องจบเฮ้ยแยกย้ายไปทำใครมีอะไรไปทำอย่างเงี้ยค่ะชอบมุมนี้ แล้วก็เขาชอบในมุมในความที่ตัวคุณเองเขาเข้าใจผู้อื่นนะ เขาเข้าใจควีนดาบในสัญชาตญาณเด็กถ้วยแล้วเขาเข้าใจแต่ไม่ได้ตามใจนะคะไม่ตามใจใครจะนิ่ง จะเป็นธรรมซะมากกว่าพลังงานนะจะมาในลักษณะของ ยุติธรรมแฟร์ ใครทำมากก็ได้มากเหมือนโอทีจะแฟร์ในด้านนั้นสนุกสนาน ร่าเริงก่อนการดนตรีปี่พาทย์เนี่ยมานะ แล้วก็ เข้าใจแต่ว่าไม่ตามใจ จะใช้ความนิ่งอ่ะมีความแฟร์ความนิ่งดูอยู่ห่างๆเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะ พูดไม่พูดเยอะถ้าเวลาที่เป็น The Sun เนี่ยเวลาพูดเนี่ยจะแบบน้ำไหลไฟดับก็ได้นะบางทีอะแต่เวลาเป็นงานเป็นการเนี่ยน่ากลัวอยู่นะอาจจะไม่ได้ดุหรอกแต่ว่าต้องตั้งใจฟัง จะเป็นคนที่ไม่พูดหลายรอบอะนะก๊อปปี้วางก๊อปปี้วางบอกไปแล้วไงอย่างเงี้ยก๊อปปี้วาง <laughs> เปลืองพลังงาน <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังก็จะประมาณนี้เนาะขอบคุณทุกการติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ